สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่นะครับของวันที่ สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบแปดนะหุ้นไทยเย็นวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์ท้ายวันของสัปดาห์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้เรื่อยๆเพื่อความบันเทิงทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้วันสุดท้ายรอบสุดท้ายด้วยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็หยุดนะอ่าก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ ส่วนชอบค่อยนำไปใช้นะครับเอามาชมกันเลยนะครับ หุ้นไทยเย็นนะครับเด่นนะเด่นนะครับ เด่นสามนะครับ กับสี่นะครับเด่นสามกับสี่เอาไปรูดไปวิ่งนะครับอันนี้นะ สำหรับนักรูดนักวิ่งนะ สำหรับชุดวินก็สามสี่ วินกับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะ อันนี้มาจับคู่กันคราวนี้ สามแปด สี่แปด สามเก้า สี่เก้า สามศูนย์ สี่ศูนย์สามหนึ่ง สี่หนึ่ง สามสอง สี่สองนะครับเด่นนะอันนี้ เราเอาข้างไหนดี อ่า ครับอันนี้นะครับ อืมอ่ะจดเอาเลยครับผ่านนี้เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ขออภัยด้วยนะครับ อืม จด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  มองเห็นอยู่เนาะครับ สามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามสามสองสองสาม สี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่ครับ เด่นก็จะเป็นสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะทั้งที่เหลือก็คือตัวรองนะครับตัวรองนะตัวรองตัวกันนะครับใครจะรูดก็รูดจะวิ่งก็วิ่งสามกับสี่นะครับเลือกไปรูดไปวิ่งนะครับส่วนใครจะวินก็แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับวินกันไปเลยนะอ่าครับ สามสี่เนี่ยเอาตัวใดตัวหนึ่งนะ อ่าไม่ใช่ว่าเอาทั้งสองนะ หรือว่ามันจะมาสามสี่สี่สาม มันแม่นเกินไปประมาณนี้นะครับอืมอ่ะเรามาดูที่ใครนี้ เด่นดีละลายนี้นะนะครับนะครับ มีวิ่งตรงนี้นะครับ วิ่งตรงนี้นะครับอืม โอเคครับตามนี้แหละ จบไปเลยคราวนี้เรียบร้อยแล้วหุ้นไทยเย็นนะครับ ก็มีตามนี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดี เฮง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 ครับวันนี้ก็มี ตามนี้นะครับ